คุกกี้สับปะรด ของสารพัดช่าง นักเรียนรอบค่ำค่ะจะมาชิมกันนะคะ โอ้ อืม
อะไรอ่ะ มันออกมาแล้ว ทำไงอะ หรือว่ามันเห็นนะสภาพ
ไส้สับปะรด
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มีขนมจากนักเรียนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นรอบค่ำนะคะอันนี้นะคะเป็นขนมอะไรวะพี่ ขนมอะไรอะ <laughs> ขนมคุกกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูนะคะว่า อร่อยไหมคะ ใส่ไส้ยังไม่ถึงไส้ <laughs> กลับไปคำแรก อร่อยนะคะ นี่นะคะ มีไส้สับปะรดข้างในนะคะโห อร่อยมากค่ะ อันนี้ไส้เยอะ อันนี้ไส้เยอะ อืม อร่อยค่ะ